สวัสดีทุกคน ก็ผมอยู่ที่ถนนนิพัทธ์อุทิศ1กำลังจะเดินไป สถานีชุมทางหาดใหญ่นะครับ แต่ว่าไม่ได้ไปไหนหรอก เพียงมาเก็บบรรยากาศตอนเย็นๆแถวสถานีรถไฟนะครับ ตรงนี้เป็น นิพัทธ์อุทิศ1หรือว่าไส้หนึ่ง ตรงนี้เป็น ตึกเก่าครับเป็นตึกแนว ชิโนโปรตุกีสนะครับนี่ บรรยากาศตอนเย็นๆแถวไซนึงครับ วันนี้วัน จันทร์ตอนนี้เวลาเกือบจะ5 โมงแล้วครับนี่ เดี๋ยวเดินกันไปเรื่อยๆครับ ตอนเย็นบรรยากาศจะ ครึมๆมิดแต่ตอนช่วงกลางวัน แดดออกเปรียงเลยครับตรงนี้เป็นโรงแรม นี่ผมเดินมาถึงแยก สถานีรถไฟครับ ตรงนี้มีสตรีนาถ แล้วก็มีโรงแรม กับแยกสถานีรถไฟ เดี๋ยวเดินไปด้านซ้ายเนี่ยครับเดินตรงไปก็เป็น สถานีชุมทางหาดใหญ่แถวนี้จะมี ลานทองนี่เยอะมาก ลานทองเยอะมาก มันเป็น ลานทองตลอดเลยครับตรงนี้ เส้นนี้เป็นเส้น ประชาธิปัตย์ครับ ตรงนี้มีห้างโรบินสันเนี่ยครับหน้าตานี้เนี่ย ซ้ายมือผมเนี่ยจะมีห้างโรบินสันอยู่ครับ นี่ครับเดินตรงไปนู่นก็เป็นห้างโรบินสัน นี่ผมเดินมาถึง หน้าสถานีรถไฟหาดใหญ่แล้วครับ ครับสถานีรถไฟหาดใหญ่ จะมีโรงแรมอยู่ด้วยนะ ใครมาขึ้นรถไฟหัวเช้า เที่ยวแรกนี่ ก็จะมีโรงแรม โรงแรมเดอะเทรนโฮเทลเป็นโรงแรมรถไฟ ตรงนี้มีธนาคารอิสลาม นะครับ นี่ก็เป็นด้านหน้า สถานีรถไฟหาดใหญ่ครับ ด้านหน้านี้ก็จะมีรถเครื่องรับจ้างมีรถตุ๊กๆคอยบริการ นี่ครับเส้นนี้ถนนประชาธิปัตย์ ตอนนี้ผมเข้ามาในท่านี้แล้วครับตรงนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารักษ์ ใหญ่กรุงเทพอภิวัฒน์ กำลัง จะออกจากท่านี้แล้วนะผมว่า แล้วก็มีร้านค้าเนี่ยครับ เยอะ เป็นขบวนรถปรับอากาศต่างขบวนครับ ติดแอร์เย็นฉ่ำ เป็นตู้โดยสารปรับอากาศนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางหาดใหญ่
ตรงนี้มีหัวรถจักรโบราณนะ244ก็เป็นบรรยากาศของ ชุมทางหาดใหญ่ตอนเย็นๆครับมีรถ ขึ้นกรุงเทพนี่ไล่ขบวนนะครับนี่เป็นขบวน32หาดใหญ่กรุงเทพอภิวัฒน์ ปรับอากาศต่างกัน
ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่เดินที่จะชุมทางหาดใหญ่ ขออนุญาตจะลงจากขบวนรถ
ตรงนี้เป็นตู
และสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาลงรถต้องและทุกท่านด้วยค่ะ
้ชั้นหนึ่งนะครับ เป็นตู้
สำหรับขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 2 คือขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่ 464เดินทางีรับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุโขทัยปลายทางสถานีพัทลุงค่ะท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถและจัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
แบบ เป็นห้องนอนเลย นี่ครับ ม ตู้เดียวนะ เป็นป้าย เดี๋ยวเดินมาเลย ด้านหน้าตัวเดียวจะมี
และสำหรับทางออกของสถานีอยู่ทางด้านใต้ค่ะ
รถจักรมาต่อ
และโปรดทราบค่ะขอความร่วมมือจากท่านผู้โดยสารกรุณาซื้อตั๋วโดยสารให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนขึ้นขบวนรถค่ะหากท่านผู้โดยสารไม่มีตั๋วโดยสารจะมีค่าธรรมเนียมบนขบวนรถดังนี้ค่ะ
ขบวนตรงนี้ ตรงนู้นเป็นสะพานข้ามทางรถไฟ
ไม่เกินท่านละ250
ไป
ขบวนรถโดยสารธรรมดาท่านละ100
หาดใหญ่ใน
บาทค่ะ
นี่ครับบรรยากาศชุมทางหาดใหญ่นี่ชานชาลาเยอะมาก นี่ครับเดี๋ยวจะมี วัวรถจักรมาต่อตรงนี้ นี่ครับมีหัวรถจักร เข้ามาซ่องหัว เป็นขบวน พัทลุงโคลกพัทลุงครับ นี่ครับปลายทางพัทลุงครับมาจากโคลก เป็นขบวนรถธรรมดาครับ นี่หัวรถจักร รุ่นใหม่ครับที่นำเข้ามาจากจีนกำลังจะเข้ามา ต่อขบวนกับ ขบวน32ครับ นี่ก็เป็นหัวรถจักรรุ่นใหม่ สีสวยมาก ครับเป็นหัวรถจักร 5238นี่ครับ กำลังต่อพวงแล้วครับ ด้านนู้นก็จะมีรถ ขบวนสินค้า แล้วก็มีไม้ม่อนนะครับเป็นไม้ที่เขาไม่ได้ใช้แล้วตอนนี้ ไม้ม่อนก็เปลี่ยนเป็นปูนมาแล้วครับ ฟ้าสวยมากตอนเย็น นี่ครับขบวน32 เดี๋ยวก็จะออกจาก ชุมทางหาดใหญ่แล้วครับสู่กรุงเทพอภิวัฒน์ ครับได้เวลาออกจากชุมทางหาดใหญ่แล้วครับขบวน32สู่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ นี่ครับเขาเปิดไฟหน้าแล้ว โอ้ เสียงดังฟังจัด นี่ครับ ออกจากหาดใหญ่แล้วครับ นี่เป็นตู้ ตู้นอนชั้นหนึ่ง เป็นห้องครับ แล้วก็มีตู้เสบียงด้วยนะ แล้วก็จะมีตู้ปั่นไฟโดยเฉพาะ จะอยู่ช่วงใต้ๆตู้ปั่นไฟ
ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะเดินทาง ขบวน8เดินทางรับส่งผู้โดยสาร
โอ้ยาวมาก
ส่งรถปลายทาง
ยาวมากยาวมาก
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะเดินทางกับขบวนรถด่วนพิเศษ
เนี่ยครับเป็นตู้เสบียงนี่ มีโต๊ะนั่งกินด้วย
ขบวนรถเที่ยวนี้จะเข้าเทียบในชานชาลา ตรวจ ที่จะเดินทางกับขบวนรถด่วนพิเศษทางสูง เดินทาง ขบวนรถปลายทางสนามกรุงเทพอภิวัฒน์ ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะเดินทางกับขบวนรถด่วนพิเศษ เดินทางรับส่งผู้โดยสารจาก สถานีปลายทาง
นี่ครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้จะเข้าเทียบใน
ตู้สุดท้ายเนี่ยเป็นตู้เครื่องปั่นไฟครับ ปั่นไฟใช้กันได้ไฟให้ทางขบวนครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวจะมีอีกขบวนหนึ่งขบวน38โกลกกรุงเทพครับยังไม่เข้าที่ ไปแล้วครับ นี่บรรยากาศ ยามเย็นครับท้องฟ้าสวยงาม เดี๋ยวจะมีขบวน38อีกขบวน เป็นขบวน ด่วนตักสิน
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี ชุมทางหาดใหญ่ เป็นขบวนรถด่วนพิเศษเลขที่ 38 ต้นทางจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 3 ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขบวนนี้จะเข้าชานชาลาที่3ครับ
Attention please. The arriving train is the Special Express Train number 38 from Sungai Kolok to Krung Thep Aphiwat.
เดี๋ยวไปรอ ในชานชาลาที่ 3
Passengers are traveling on this train. Please kindly wait on platform number 3. Thank you.
请注意，到达的火车是特快列车数字38，从苏爱公园至
โอ้มีประกาศเป็นภาษาจีนด้วย มีภาษาจีนภาษาอังกฤษ
曼谷中央车站，乘客乘坐这列火车，请登上平台号3，谢谢您。
เดี๋ยวจะเข้าชานชาลาที่3ผมเดินข้ามมาฝั่งนี้เพื่อที่จะมารอขบวน38บรรยากาศรอบๆชานชาลาเยอะมากครับ นี่ตู้ไอ้ขบวนสินค้า ที่จออยู่ตรงนี้เป็นขบวนธรรมดา จะออกจากชุมทางหาดใหญ่ประมาณ6 โมงหัวเช้าครับ จะเป็นขบวน หาดใหญ่ชุมพร นี่ครับคันนี้จะออกหัวเช้าเลย เที่ยวแรก6 โมง รถน่าจะเข้ามาแล้วนะได้ยินเสียงประกาศ นี่ว่ารถจักร คันนี้ ต่อเดี๋ยวก็จะมาต่อกับขบวน38ครับ เป็นหัวรถจักรรุ่นไม่ดีนำเข้ามาจากจีน
โปรดทราบค่ะท่านผู้โดยสารที่อยู่ขอบในชานชาลาที่3เพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณาถอยห่างจากเส้นขาวขอบชานชาลาที่3ด้วยค่ะอีกสักครู่ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่38เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีเฉินโกโลปลายทางจากกรุงเทพอภิวัฒน์จะเข้าเทียบในชานชาลาที่3ค่ะและเพื่อความสะดวกของ
รถมาแล้วครับ ขบวนรถเข้ามาแล้วครับนี่ เป็นหัวรถจักร4534ครับ นี่ครับขบวน38โอ้มีตู้ปรับอากาศนะครับเป็นตู้นอนปรับอากาศ นี่ครับเดี๋ยวก็จะต้น หัวรถจักรคันนี้ออกแล้วก็ เอาหัวรถจักร คันไม่มาพ่วง แล้วก็มาทอดสลัก ครับก็ต่อสลักออกแล้ว เดี๋ยวจะมีหัวรถจักร หัวกระบวนหัวใหม่ มาต่อแทนนะครับ แล้ว นี่ครับคันนี้จะมาต่อแทนตัวเดียวแล้วก็ทำขบวน ขึ้นกรุงเทพครับ เขากำลัง เอาหัวรถจักรมาต่อครับ
ภายในอาคารสถานีและขบวนรถให้ปฏิบัติถูกต้องถูกต้องตามกฎหมายขอบคุณค่ะ
ต่อแล้ว น่าจะแกได้เวลาออกเลยนะ ได้ยินเสียงประกาศ เดี๋ยวผมเดินข้ามไปฝั่งนู้นวะ ไปใต้ฝั่งนู้นวะ ก่อนข้ามต้องเลยรถไฟให้ดี โอ้ย นี่ครับ ข้ามไปฝั่งนู้น โอเค เดี๋ยวว่าที่หนังนี่ครับ ตรงนี้น่าจะหนังได้ โอ้ย
ค่ะชุมทางหาดใหญ่ไปแล้วเตรียมรับส่งผู้โดยสาร
ได้เวลาออกจากหาดใหญ่แล้วครับ
ที่สถานีบางแก้วเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ขบวน 38
ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารอย่าขึ้นหรือลงหรือใช้บริเวณบันไดเป็นที่โดยสารในขณะที่ขบวนรถกำลังเคลื่อนทราบค่ะ
โคลก กรุงเทพอภิวัฒน์ครับ
ทางหาดใหญ่ ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัย และหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค ออกจากหาดใหญ่แล้วครับ นี่เป็นตู้นอนนะครับเป็นตู้นอนปรับอากาศชั้นสอง ตู้ยาวอยู่เหมือนกันนะครับบนนี้ แล้วก็มีตู้เสบียงด้วยมีตู้เสบียงครับ แล้วก็มีตู้หนังชั้นสองพัดลม แล้วก็ ตู้ชั้นสามหนังธรรมดา พัดลม โอเค ไปแล้วครับขบวน38สู่กรุงเทพอภิวัฒน์ครับ โอเคครับผมก็ต้อง กลับแล้ว พบกับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ